สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ สุชัยสงฆ์ คลิปวิดีโอนี้จะมาพรีเซนต์งานในรายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาไพธอน ในหน้านี้จะเป็นโค้ดทั้งหมดของแอปพลิเคชัน เครื่องมือบันทึกการใช้จ่าย แอปพลิเคชันนี้จะช่วยให้เราสามารถบันทึกการใช้จ่ายรายวันและแสดงยอดรวมของค่าใช้จ่ายทั้งหมด จะช่วยให้เราสามารถติดตามและจัดการเงินได้ดีขึ้นค่ะ มาทำการลองรันดูค่ะ เราจะใส่ราคาสินค้ากับชื่อสินค้าที่เราใช้จ่ายลงไปนะคะ พอเสร็จแล้วก็กด Add Express โปรแกรมก็จะทำการบันทึก ข้างล่างนี้จะโชว์รายการที่เราเคยบันทึกลงไปไว้ค่ะ ยอดรวมทั้งหมด ที่เราบันทึกจะอยู่ตรง Total เดี๋ยวมาลองใส่อีกรอบให้ดูนะคะ ตรงยอดรวมมันก็ขึ้นเพิ่มมาค่ะ ตามที่เราบันทึกนะคะ ค่ะ ขอจบการพรีเซนต์แอปพลิเคชันเครื่องมือการบันทึกการใช้จ่ายเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ